สวัสดีครับมื้อนี้เป็นกลางคืนของวันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ครับมาเบิ่งที่มาอาจารย์จอยเพิ่นพักแรมอาจารย์จอยมาป่ะครับไอ้
บ่ผู้ใส่ผู้
เพิ่นไปใส่เพิ่นไปแต่หาใต้กบใต้เขียดป่ะครับครับวันนี้โดยอาจารย์จอยครับ
โอ้กินน้ำมัน
ครับ
ตามกับเหยียบไปห้อง
ไฟปั้นเราบ่เคยไอ้เครื่องปั้น
มันไฟเริ่มหนุ่มไฟพอกินไฟเลย
ไฟพอเด้ไปเบิ่งหนังมาไปเบิ่งหนังมาสวัสดีอาจารย์ทุกคนครับลำบากกันเนาะครับอ้าวมือหนึ่งของกลับมามือเราครับมือเรานี่ครับอาจารย์ขนมไออาจารย์ขนมไว้
ขนมเซ่
โอ้แบกคือปากแตก
อ่า
นี่ครับ
มาใส่
พักอยู่แถวๆนี้นะครับวันนี้มาเอาคลิป
วันนั้นโอ้ก่อนก่อนมาแต่อันนั้นมานำอันนั้นเติมมันเต็มถังอยู่
พอเติมพ่อมันตัดนะ
โอ้โหมันตัดจะเติมเต็มถังหมดนี่ไม่หมอ
มวยกับตัดด้วยกัน
ฮะ
เติมหน้าให้มันค่าค่ามันตัดที่เขาออก
นี่ครับอาจารย์ขนม
พวกมันจะตายใช่สองปัญหา
เขาจะลั่นเลยสี่โมงหมดแล้วพอย่าจนหอดแกง
ปั้นสองเทื่อเนาะ
แมนนี่ครับอ้าว
ลำตานะ
อ๋อเอฟซีมาถามมาอาจารย์ข้างนอกมาบ่ครับอ้าวเพชรนอนน้อยอ่าเพชรนอนน้อยครับ
ก็ถามหาอยู่ว่าอาจารย์ดีอยู่ไส
แม่นบ่ครับโอ้สันเศร้าแค่แนวโอ้อาจารย์สันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ได้เครื่องเสียงดังกว่าพี่มาบังคัน
เครื่องเสียงได้ก่อน
เครื่องเสียงเจ้าดังกว่าพี่ครับโซปาวัน
เครื่องเสียงตัวนี้บ่ตัวใด
แม่ครับตัวของก็เล่นบุ๊บบุ๊บไปบังคัน
บ่ได้ยินตึบๆอยู่แต่บ่ทันไปฟัง
โว้ย
ว่าสิว่าสิกำลังสิว่าสิเข้าไปก็ไกลซะได้ครับ
ครับ เพิ่นเซ่บ่ไกลครับบ่ไกลครับย่างเอาครับ
โอ้บ่ย่างเนาะก็สิไปให้ฟังเสียงคนให้ย่างไปบ่อย่างนี้
แม่นครับย่างเลย
ไปวิธีเดียวตั้งตั้งมาจูนไหมจังแรงจังหมามันเลยมัน
เมื่อสิจูนี่ง่ายบ่ล่ะคันบ่พุ่นน่ะค่ำ
เป็นยังครับ
เอาค่ำ
เฮ็ดไว้อยู่เลย
คนเขาไว้อยู่ดิคนเขาจะไว้อยู่ดิ
ฟังฟัง
ไว้อยู่
ฮะ
เขาจะไว้เฮ็ดไว้อยู่ดิเขามาคำซื้อ
ต้องเจ้า
เฮ็ดหยังไว้ไฟบ่
ครับผม
บ่วิธีก็ไว้อยู่ได้วิธีก็ได้บ่
ไฟเฮานี่แหม
ครับ
ได้ไปเอาที่เป็น
กับอาจารย์สันเพิ่นก็
จะบอกว่าใช่เหรอ
ไฟเฮามันก็เร็วอยู่บ่
มื้อนบ่บ่จักคือกันครับแล้วแต่จะท่ากำเงินครับครับเอ้าเครื่องปั้นเฮาปั้นเฮาสิเซฟซี่ใหม่มาพุ่นว่าอื
เสียงเขาดังบ่ดีบ่
ม ใครครับเป็นเบสสิบแปดนิ้ว
เหมือนสูงเฮาบ่เนาะอะ
ทีบี โอ้จะไปจูนไหมอาจารย์ข้างนอกแพ้เขาเด้ถามหาอาจารย์ข้างนอกไม่บ่มื้อแรกอาจารย์มอดอาสิมาไปบอกอาจารย์บอยมีแต่ผู้คักข้างนึงข้างนึง
โอ้ยแพ้ทำบ่ได้ดอก
โอ้ย
ไปสิสู้เฮาได้อยู่
โอ้ยเรื่องสูงมันสูงเขาอะไรอยู่
ไม่สูว่าเทศได้บ่เดี๋ยวนี้โอ้ยฟังกันบ่ได้นะอยู่ฟังอยู่ไหม
นี่ อ่ะคนจะก็ครั้งครั้งพี่เนี่ยขอซีนเขาแล้วครับ
ขันหนังบ่ดีแล้วมึงนุ่มมันมีไข่เพิ่นน่ะ
โอ้โหครับเดี๋ยวได้แม่นบ่ครับเอาเอาฝากฝากฝากได้ครับเอื้อนไปบ่ครับเอ้ยจะนุ่มบ่
ครับเอออาจารย์นุ่มมันมีไข่เลย
โอ้ยเจ้าพยักเจ้าเจอมืน
เอาบ่ ยันแพ้เขาบ่แล้วเอออาจารย์นุ่มมา
เดี๋ยวเจ้าจะนุ่มมากครับเจ้าเจอเจ้าเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจอเจ้าเจอ
อัดวิดีโออยู่ บอกว่าลูกศิษย์ผมเนี่ย
โอ้ยเมื่อไรบ่โอ้โอ้สวัสดี
เขาลูกศิษย์ไปเขาก็ขอขังอาจารย์เขาเลยมึงบอก
เมื่อไรพอลูกศิษย์พอยันเด้เนาะพอเนาะ นี่ครับ โอ้ ปานามาใส่คอร์ดอันดิจิตอลมึงซื้อคอร์ดแล้วล็อกมาอย่างนี้ครับ <laughs> เนี่ยฟังหูฟังครับ
เสียไปฟังอีกบ่นี่
คอมบ่เขาไม่ซื้อบ่
เศร้าเสียแก้วดิ เดินเดินไปฟังยังไงกันหรอกว่าสองมือของกันตัว ข่อยอะไรมัน
ญาติแพ้เขาบ่
กินเขาไว้ข่อยหิวเขาเฮ้ยเขาบ่กินเขาเลยข่อยข่อย
ญาติ
เป็นยังคือกินมาเลยพอ
เศร้าต่างกันไหนกับเมื่อคืน
เมียนครับ ครับเพราะว่าเอ้ยบอกดีๆลงยูทูบ
ไอ้สู
ไปนี่ เพราะว่าลง ยูทูบ บอกดีๆกรุณาพูดดีๆนะครับแก่การวาจาลง ยูทูบ เดี๋ยวคุณจะติดเหลือง
เออเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝันไหม ฝันว่าไปเข้าห้องน้ำไปเปิ้นสบู่เปิดมามาเต้หนึ่งบอกตากันมาเสียงไว้ โอ้ยขอนอนมารับ ไอ้จังไรเนาะจะหาสูบใส่ดอกกูไปเนาะมาบอกไอ้ตัวมึงเว้ย
ว่ามือนี้นอน
มึงนี่กระดาษฝันยังดีดมึงดิ
เพราะงั้นมือนอนกับนอนนอนมองเลยครับแต่เขาจับก็จับไปเลยครับมือนี้
ว้ายเสียงมันแต่มันดีดได้เว้ยนี่
ขอบพระคุณคุณพี่ตำรวจนะครับที่อนุเคราะห์ที่ให้นอนในคืนนี้นะครับสี่ร้อยบาท อ่ะ ว้ายของหวังแย่เลยถามพอสินี่ครับนี่
เออไปนอนอยู่มันบอก
ไปนอนนะบ่
โอ้มันห้องสูงมึงไงได้เรื่องแอร์บัดจังเลย
ไอ้ว่าไปนอนนะบ่เอาลงไปขั้นหนึ่ง
บ่ไปหรอกก็อยู่นี่มันจะเอาลูกไปจังเลยไอ้บ้า
มันนี่ดีกว่า
เห็นบ่ใกล้ๆนึงใกล้ๆนึงนี่ย่างไปเลย
เขามากกว่าตั้งแต่ของเขามากแน่นี่บรรยากาศดีว่าไง
เดี๋ยวโอ้กับแก่ครับกับแก่ แอบมาไปเบิ่งทีมงานหลายๆคู่หลายๆคนครับพากันกินข้าวกันแล้วเนาะครับเนาะ อ้าวไก่ครับพี่ไก่ครับ นี่ครับอาจารย์โก
ยังกินน้ำแดงหิวเขาเลยนี่
เดี๋ยวแต่ภาษีหาได้ไปไปตลาดกันไหม
บ่มียัง
ซื้อมา
ยำกินบ่
นี่ใส่กล่องกันสลาย
นะครับ ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับแล้วครับขอบอกกันคลิปใหม่กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ